ตอนนี้เราอยู่ที่งานCommart X Gen 2011 นะครับ นี่ก็คือโซนของ Plenary Hall นะครับ แล้วจะไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่บูธของ Acer ครับเรามาดูกันครับว่ามีอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่ปัญญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาดูของเรื่องของ Acer ก็คือ Acer iConia ครับ
ครับ
มันคืออะไรและจุดแข็งของมันคืออะไรครับ
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Acer Iconia A500 นะครับ
ครับผมถือให้ครับพี่
โอเค จริงๆแล้วใน ตลาดปัจจุบันแท็บเล็ตนะครับมีหลายแบรนด์มากนะครับ
ครับผม
ในส่วนของ Iconia A500 เนี่ยจุดแข็งของเราเลยคือ
ใช่ใช่ คือ
จะเป็นในส่วนของพอร์ต USB นะครับ
USB
ครับถูกต้องครับ ตัวนี้จะมีพอร์ต
ใช่ชาวบ้านไม่มีครับชาวบ้านไม่มีอ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพอร์ต HDMI
อ๋อสามารถต่อเข้าจอ
HDMI ใช่ครับต่อ
HD ได้เลย
ได้เลยนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วตรงนี้ก็คือต่อออกเป็น 1080 พิกเซลครับเป็น HD เลย
อ๋อครับผม HD ครับผม 1080ครับ
ครับผม จริง ๆ แล้วในตลาดปัจจุบันนะครับคือเวอร์ชั่นก็คือ
ครับ
standard เหมือนกันหมด ก็คือตัว
ครับ
Android ที่เป็น 3.1 นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือจุดแข็งของเรานะครับ
อืม
แล้วจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ Iconia A500 ก็คือกล้องครับ ตัวนี้กล้องจะมีกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลังอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ
อ๋อครับ 5 ล้านพิกเซลครับ5ล้านพิกเซล
ครับ ครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะ รายละเอียดต้องดูครับ ค่อนข้างจะชัดมากนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกล้องหน้า 2 ล้านพิกเซล การใช้งานกล้องหน้าเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ swap กล้องหน้าอย่างนี้ได้นะครับ
อ๋อครับ
มากล้องหน้า
เรื่องของแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ยาวนานไหมเอ่ย
แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ถ้าจากที่เคยใช้งานมานะครับ
ครับ
standby ก็คือเราใช้งานปิดเปิดนะครับอยู่ประมาณ
ครับ
16 ชั่วโมงนะ
16 ชั่วโมงนะ standby 16 ชั่วโมงครับ
ครับ ครับจริง ๆ อาจจะมากกว่านี้นะครับหรือว่าน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับการปรับ
ครับ ครับผม
resolution ของหน้าจอ
ครับครับ
ถ้าเราใช้งานทั่วไปนะครับ อยู่ที่ 10 ชั่วโมง
อืม
ครับ งานทั่วไปคือ 10 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าดูหนังฟังเพลงเนี่ยอยู่ที่ 6 ชั่วโมง
ครับ
ครับผม
ค่อนข้างจะเบานะผมมองว่าโอเคเลยโอเคเลยราคาเป็นไงราคาเป็นไง
ราคาตัวนี้โปรโมชั่นสุดๆครับอยู่ที่ 16,900 นะครับ
แล้วก็ให้ความละเอียดของจำนวนกิกะไบต์เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้อยู่ที่ 32 กิกครับ
32 กิก
ครับ แน่นอนครับ
น่าสนใจมากเลยฝากอะไรถึงเพื่อนๆรายการ Elife Ebiz ด้วยครับ
ครับ ก็จริงๆ อยากให้ลองเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันเจ๋งมาก
เจ๋งมากนะ
นะครับ ถ้าลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอด
อย่าลืมว่ามันมี USB นะครับกับมีช่องต่อ HDMI นะครับซึ่งชาวบ้านไม่มี
ครับ ถูกต้องครับ
ครับผมโอเคก็
ถ้าไงลองเล่นดูครับ
เดี๋ยวเราไปตามกับไปดูบูธอื่นต่อนะครับครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จัดต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูบูธต่อไปคือบูธของโตชิบ้าครับ โตชิบ้าล่าสุดเห็นเขาบอกว่าจะมีประมาณ3D เราจะดูกันว่า 3D ของโตชิบ้าเนี่ยมันจะเกี่ยวและสอดคล้องกันยังไง ตามมาเลยครับผม
I was staring at her blue eyes, and she was lying there naked to the world as I say the strangest things that she turns me on, but she turns me off, and she speeds me up and she slows me down.
แว่น 3D นะครับปัจจุบันแล้วคนที่ใช้ บริการในการดูหนังฟังเพลงแบบ 3D นะครับจะมีความรู้สึกว่าใช้แว่นเนี่ยมันรู้สึกว่าปวดตาแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ keyword ที่จะพูดในวันนี้คือเรื่องของการไม่งอแว่น เราจะไม่ใช้แว่นกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสุธีนะครับสุวงศ์วัฒนากูลครับช่วยแนะนำว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของโตชิบ้าเนี่ยใหม่ระดับว่าเครื่องแรกของโลกมันคืออะไรครับ
ครับ ก็เราก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสำหรับ
ครับผม
โน้ตบุ๊กในตระกูล Qosmio นะครับเป็นรุ่น
ครับผม
F750 เป็นโน้ต
F750 ครับผม
ครับผมเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องแรกของโลก ในระบบ 3D นะคือ 3 มิติโดยไม่ต้องใส่แว่นเท่านั้น
ครับผม ครับ อ๋อแว่นนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ ไม่ต้องใช้แว่นแล้วครับ
แว่นนี้โยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้แล้วครับผม
โยนทิ้งไปเลยครับถูกต้องครับก็มันก็จะสะดวกด้วยสำหรับคนที่ใส่แว่น
ครับ อ๋อ
ปกติแว่นสายตาปกติก็จะดูตัว 3 มิติลำบาก
ครับ คือสามารถมองด้วยตาเปล่าเลย
ใช่ครับมองด้วยตาเปล่านะครับ
อ๋อครับครับ
ตัวภาพก็จะส่งภาพมาที่ตาเรานะฮะ
อ๋อ ครับ
ก็มันจะมีเทคโนโลยีก็คือเราเรียกว่าเป็น Active Lens นะฮะหน้า
อ๋อ Active Lens ครับ
จอครับ หน้าจอนี่จะสังเกตดูมันจะหนากว่าปกติ
อ๋อ จะหนากว่าปกติอ๋อถูกต้อง
เพราะว่าจะมีหน้าจอที่มันซ้อนอยู่นะครับก็ตัวเลนส์นี่มันจะส่งภาพตัวสกรีนก็คือหน้าจอเนี่ยจะส่งภาพมาที่ตาเรา
ครับครับ ครับผม ครับ
นะเป็นภาพที่ซ้อนกันซ้ายกับขวาไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็จะเกิดภาพซ้อนทำให้ตาเราสามารถมองเป็นภาพสามมิติได้ โดยไม่ต้องใส่แว่น
โดยที่เราไม่ต้องใส่แว่น
ถูกต้องครับ
ผมกำลังมองหาจอแบบนี้จอเท่ๆนี้มานานแสนนานแล้วครับ นี่คือโตชิบ้าตอบโจทย์แล้วนะครับ F750 นะครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ นอกจากนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีระบบเสียงนะครับ
อ๋อนอกจากมีภาพแล้วยังมีระบบเสียงอีก
ต้องบอกว่า ถูกระบบเสียงเราเนี่ยเราใช้ลำโพงของ
ระบบเสียงอะไรครับ
Harman Kardon นะครับ
อ๋อ Harman Kardon
ก็เป็นลำโพงระดับโลก
รู้สึกจะเป็นระบบเสียงที่เทพมากนะอ๋อ Harman Kardon ครับครับ
ครับเป็นลำโพงระดับโลกที่ผลิตให้กับยานยนต์หรือว่ายนตกรรมระดับโลกมาหลาย ๆแบรนด์แล้วนะครับ
อ๋อครับครับครับ
เราก็ดึงตรงนี้มาใส่ในโน้ตบุ๊กนะครับ
อ๋อครับ
ดังนั้นทั้งระบบภาพที่เป็นสามมิติแบบไม่ต้องใส่แว่นก็มหัศจรรย์อยู่แล้ว
รวมกับพลังเสียง
ใช่ ก็จะมีระบบเสียงที่ดีมากด้วยนะครับ เป็นระบบ Harman Kardon ด้วย
อ๋อ ครับผม
นะครับ
สเปคเป็นไงครับ
เอาสเปคเราใส่มาให้เต็มเลยครับ
อัดเต็ม max เลย
เต็ม max เลยนะครับ ก็เราจะใช้CPU ของ Intel ที่เป็น Core i7 Quad Core
ก็ ครับผมอ๋อ quad core ด้วยครับ
นะครับตัวท็อปเลย นะครับ ตัวท็อป ตัวการ์ดจอก็ใช้เป็น NVIDIA นะครับมี VRAM ถึง2
อ๋อ NVIDIA
กิก
ครับ
นะมี
ครับ
VRAM ถึง2 กิก แล้วก็ ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับก็เป็น 640 นะ
อืม
ก็ทุกอย่างที่ใส่ได้จัดหนักมาเลย
จัดหนักเลยจัดหนักทุกตัวเลย
ใช่ครับ
ครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านรายการ Elife Ebiz ครับ
ครับก็ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจนวัตกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Qosmio หรือว่าในรุ่นอื่นๆของ Toshiba นะครับก็ลองมาแวะชมดูที่งาน Commart นะครับนอกจากท่านที่มานี่จะได้สัมผัสนะครับนวัตกรรมระดับโลกอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับ
มาสัมผัสตัวเป็นๆได้นะครับเป็นงานแรกเลยเป็นงานแรกที่ผมนำมาให้ท่าน ผู้บริโภคนะฮะหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถมาทดลองใช้ด้วยตัวเองนะครับ
ที่สำคัญคือไม่ต้องใส่แว่นนะครับ
ไม่ต้องใส่แว่น
ไม่ต้องใส่แว่นดูด้วยตาของคุณเลยครับดูเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ก็มาลองดูครับ ครับ
Slows me down and everybody here also wants her, but all I try and do is I just ignore her. Everybody says the same things and things that just so original, but you just don't say the same things, and that turns me on, but it turns me off, and she speeds me up and she slows me down, and everybody here also wants her, but all I try to do is I just ignore her.
นะคะ
เกิน i7 แล้วใช่ไหม
ติ๊กเลยมูลค่า600บาทแจกให้ฟรีๆด้วยนะคะยังไม่จบค่ะของ
ไม่ใช่ครับเป็น i7 เหมือนเดิม i7
แต่
แจกของแถมเพียบเลยนะคะคุณจะได้
i5 i3 แต่เป็น Gen 2ไงครับ
อ๋อ Gen 2อ่าฮะ
รับค่ะ กระเป๋าเป้สะพายนะคะแบบเท่ๆเลยนะคะจาก
คือแรงกว่า i7 ปกติทั่วไป
ใช่
ทรีบอร์ดแบนให้ฟรีนะคะและนอกจากนั้นค่ะคุณจะได้รับแอนตี้ไวรัสนะคะ1ปีค่ะมูลค่า 600 บาทด้วยนะคะท่านไหนที่
คือจะเหมือนรวมการ์ดจอรวมกันประมวลผลทุกอย่างไว้ใน CPU หมดเลย เราสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องมีแบบการ์ดจอ
เลย
เลยใช่
โอ้โหนะคะปากกาน่า
อย่างเช่น Need for Speed เนี่ย
รักมากๆเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาต
ต้อง ไอ้นี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ
ซื้อ
แจก
ถ้าใช้ตัวเนี้ย
เกมแล้วไม่ต้องซื้อการ์ด
สวยๆนะคะง่ายๆเลย
ไม่ต้องซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อเกมแล้วจบลง
ค่ะใครที่นะคะ
ใช่
จบไม่ได้เลยอ๋อ
อยู่ใกล้
ถ้าจะพูดถึงโน้ตบุ๊กที่บางที่สุดนะตอนนี้นะครับที่เป็นโน้ตบุ๊ก PC นะครับก็ ไม่มีอะไรที่จะบางไปกว่านี้แล้วก็คือยี่ห้อของ Samsung ครับเรามาดูกันว่าโน้ตบุ๊ก Samsung ปีนี้นี่บางขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณก้อยนะครับจะเป็นผู้แนะนำเกี่ยวกับว่า Samsung ตัวนี้นี่มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรครับช่วยบอกเลยครับผม
ค่ะสำหรับนะคะ Samsung Notebook
ครับ
Series 9 ตัวนี้นะคะใช้ดูราดูมินค่ะ เป็นวัสดุที่ใช้ทำกระสวยอวกาศนะคะ เป็น
กระสวยอวกาศ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องแรกของโลกเลยนะคะ
โอ้ ผมรู้สึกว่ามันเบานะมันเบา
เบามากแล้วก็บางมากลองสังเกตดูด้านข้าง
ครับ นี่ก็ปิดหมดแล้ว
นี่
เจ๋งครับ
เจ๋งมากค่ะ
จุดแข็งก็คือว่าเบานะครับแล้วก็เป็นวัสดุของมาจากกระสวยอว่กาศ
ใช ใช่แล้วก็แข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ
ครับ แรงทนทาน ครับ แล้วอะไรครับผม
ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ บางเฉียบเพียงแค่ 16.3 มิลลิเมตรเท่านั้น
16.3 มิลลิเมตร
ใช่ แล้วก็น้ำหนักนะคะก็แค่ 1.31 กิโลเท่านั้นเอง
1.3
กิโลกว่าๆค่ะ
เบามากครับเบามากครับครับ
ชอบไหมล่ะคะ
ระยะความยาวนานของการเล่นต่อเนื่องนี้ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับผม
ก็ประมาณ
ถ้าชาร์จแบตเต็มนะ
7-8 ชั่วโมงอะค่ะ
7-8 ชั่วโมง
ใช่ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ร้อนนะคะเพราะเป็น
ครับไม่ร้อน
รู้สึกว่าจะ CPU แบบพิเศษอะค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบจานนะคะ
อ๋อครับครับ
เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษอะค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะไม่ร้อนเลย
ครับ
พิเศษมากๆเลย
ตัวนี้ออกมาสู่ตลาดนานแล้วหรือยังครับ
ก็สักพักหนึ่งได้แล้วอะค่ะใช่
สักพักหนึ่ง
ส่วนราคาตอนนี้อยู่ที่ 50,900 บาทค่ะ
50,900 บาท
ใช่เป็นราคาที่ยังไม่รวม
ครับ
VAT นะคะ ถ้ารวม VAT แล้วก็จะเหลือ 52,900 บาทค่ะ
52,000 ครับช่วยฝากอะไรถึงสมาชิกหรือแฟนๆรายการ Elife Ebiz หน่อยครับผม
ค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเที่ยวชมงานนะคะ ก็มีจนถึงวันที่ 24 นี้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาหาก้อยได้นะคะ ที่บูธของ Samsung ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณก้อยนะครับวันนี้แล้วเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ